เอาละฮะก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest นะครับผมวันนี้เนี่ยก็ได้ถึงเวลาแล้วนะครับหลังจากที่รีวิวพวกอุปกรณ์3ดาวไป2ตัวแล้วนะครับวันนี้ก็ถึงคิวของเจ้าตัวทัตสึมากินะครับแต่วันนี้ไม่ได้มารีวิวนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมนะครับสีสันตู้ตุ๊กตานะครับหรือว่าสุ่มตู้คีบนั่นเองนะครับผมเป็นเสื้อนะครับของทัตสึมากินะครับที่เอาไว้อัพขั้น3ดาวอันนี้นะครับผมนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะนี่เลยครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันแค่2ดาวเท่านั้นเองแต่ว่าทัตสึมากิเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ปั้นนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันนะครับสัก 10,000 เพชรนะครับผมหมดแค่นี้แล้วพอเลยนะเดี๋ยวผมจะเก็บเพชรไว้สุ่มตั๋วดำนะครับผมในเดือนหน้านะครับเดี๋ยวจะมีตัวใหม่เข้ามานะครับก็ต้องรอดูนะว่าเป็นตัวอะไรนะฮะ <laughs> วันนี้เราจะไม่เกลือเยอะแล้วกันเราจะเกลือแค่10,000เพชรพอเพราะว่าเพชรผมเหลือแค่นี้แล้วจริงๆนะครับหลังจากที่ ช่วงเดือนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยหมดไปเป็นแสนแสนเพชรแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าวิธีนะครับก็คือเนี่ยครับเปิดใช้ตุ๊กตาเลยเปิดใช้ตู้จับตุ๊กตาเลยนะครับปุ๊บ นี่แล้วเราก็เลือกนะครับขั้นที่1ปุ๊บนี่เราก็เลือกแล้ว1อันขั้นที่2อันนี้เนี่ยเราจะเลือกได้ทั้งหมด3อันนะครับเราก็เลือกนี่ปุ๊บปุ๊บ แล้วก็เป็นดาวละกันอ่ะตัวสุ่มดาวนะปุ๊บแล้วอันนี้ก็เป็น นี่ครับดาวอันนี้อันนี้แล้วก็ตั๋วโอเคขั้นที่4ขั้นที่4เนี่ยก็จะมีพวกการ์ด EXP นะครับผมต่างๆนะฮะเราก็เลือกอันนี้1อันเงินดีกว่าเงินเราไม่ค่อยมีนะ <laughs> ขัดสนเหลือเกินเงินเนี่ยแล้วก็2อันนี้แล้วกันนะครับขั้นที่5ปุ๊บขั้นที่5เนี่ยจะเลือกได้ทั้งหมด8อันนะครับเราก็เลือกอันนี้1อัน เลือกอันนี้1อันนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของอันนี้1อันอันนี้1อันนะครับอีก4อันนี่ไม่รู้จะเลือกอะไรแล้วนะฮะเลือกเป็นอันนี้ละกัน ประมาณนี้นะครับก็ทั้งหมดเราก็ต้องเลือกก่อนนะครับคือขั้นที่1ถึงขั้นที่5นะครับ เลือกพวกนี้เนี่ยคืออะไรนะครับคือเนี่ยครับผมฝั่งขวามือนะครับก็คือรางวัลของเรานะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะสุ่มได้อันไหนพอเราสุ่มได้อันไหนปุ๊บอันนั้นก็จะตัดทิ้งไปเลยนะครับจนเรื่อยๆนะครับจนเราสุ่มครบจนหมดนะครับคือล้างตู้นั่นเองนะฮะ <laughs> ใครล้างตู้ที่บอกเลยครับก็น่าจะหมดประมาณเกือบๆสัก 20,000 เพชรนะครับผมแต่ว่าถ้าใครโชคดีนะอาจจะสุ่มแบบ 2-3 ครั้งเนี่ยแล้วได้เสื้อทัตสึมากิเลยเนี่ยก็ดวงดีไปนะครับผมกดยืนยันก่อนเลยปุ๊บหรือแบบถ้าใครสุ่มแบบเพชรน้อยๆนะครับสุ่มไปแล้ว 3-4 ทีเนี่ยแล้วมันเริ่มใช้เพชรเยอะแล้วเนี่ยเราสามารถมากด reset ตู้จับตุ๊กตาได้1ครั้งนะครับผมแล้วก็เลือกใหม่นั่นแหละแต่ว่าโอกาสมันก็จะได้ยากกว่าเราสุ่มล้างตู้ทีเดียวนะเพราะว่าล้างตู้ทีเดียวเนี่ยมันได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับขั้นแรกเนี่ยก็จะใช้10เหรียญนะครับผมเดี๋ยวลองกดเลยดีกว่าปึ๊บดูดิวันนี้ผมจะโชคดีได้ครั้งที่เท่าไหร่นะฮะ <laughs> ได้อะไรครับการอัพดาวอันนี้โอเคเลยนะเพราะว่าได้ใช้แน่นอนนะครับผม กดปุ๊บครั้งต่อไปเนี่ยเสีย120เพชรนะครับผมได้เพิ่มอีก12ชิ้นเป็น20ชิ้นนะครับ กดเลยครับผมปึ๊บ มาครับได้อะไรครับผม ได้อะไรโอ้โหชิปประวัติโอเคอันนี้ก็โอเคครับ ก็ยังถือว่ามันโอเคหมดแหละเพราะว่าเราเลือกมายกเว้นไอ้พวกแบบเศษๆนะเนี่ยอย่าง10ชิ้น4ชิ้นอะไรอย่างนี้นะ <laughs> ผมลืมบอกไปเดี๋ยวผมลืมบอกไปนะครับ ว่าไอชุดนะครับหรือว่าเสื้อของทัตสึมากิเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างนะครับในอันนี้เนี่ยมันก็จะมี บวกนะครับของสถานะ ulti นะครับผมนี่ถ้ารับเป็น3ดาวเนี่ยอุปกรณ์นะครับมันก็จะเป็นเลิศ ulti นะครับเป็นเลิศพลังจิตทะลวงนะครับมันก็จะเพิ่มในส่วนของพวก damage การสร้าง damage นะการรับ damage อย่างเงี้ยเมื่อถูกโจมตีนะครับจะเสริม damage โบนัส 50% ใช่ไหมครับอย่างสมมุติผมบวกไป3ดาวเนี่ยอันนี้เนี่ยก็อาจจะเพิ่มเป็น 80% อะไรประมาณนี้นะครับผมมันก็จะเพิ่มพวกสถานะนะครับของ skill ulti นะครับผมเหมือนอย่างเนี่ยจักรพรรดิเด็กเนี่ยหรืออย่างด้วง EP ที่แล้วที่ผมรีวิวไปนะครับเนี่ยอย่างเสริม damage ตรงนี้เนี่ยมัน 50% พอรับเป็น3ดาวปุ๊บ มันก็จะบวกเป็น 80% นะครับอย่างฟื้นฟูตรงนี้เนี่ย 20% นะครับมันก็จะฟื้นฟู KP เพิ่มเป็น 35% นะครับนี่ อันนี้แหละครับก็จะดีมากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ effect skill เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับอย่าง ด้วงเนี่ย ulti มันเนี่ยมันก็จะวิ่งพุ่งเข้าไปต่อยใช่ไหมครับเฉยๆใช่ไหมแต่พอรับเป็น3ดาวปุ๊บมันก็จะมีพวกฉาก cutscene นะเพิ่มเข้ามาให้นะเป็นแบบฉากต่อยแบบเป็นลูกไฟอะไรอย่างนี้หรือว่าจักรพรรดิเด็กนะครับที่แบบว่ามีประกายไฟฟ้านะครับรอบๆตัวขึ้นมาเวลาใช้ ulti นะครับหรืออย่างคิงเนี่ยก็จะเป็นการใช้โทรโข่งนะครับผมแต่อย่างทัตสึมากินะจากที่ผมเห็นมานะฮะของทัตสึมากิเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบยกทั้งตึกนะทั้งหมู่บ้านเอาง่ายๆทั้งหมู่บ้านจัดสรรน่ะเอาขึ้นมาทุ่มนะฮะ <laughs> ทัตสึมากิเนี่ยก็จะบ้าคลั่งหน่อยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงนะถ้าเราอัพเป็น3ดาวนะครับอุปกรณ์นะฮะเดี๋ยวเรามาสุ่มตู้คีบกันต่อเลยดีกว่านะครับผมไปต่อครับ รอบนี้ใช้อีก200เพชรนะครับผมกดปุ๊บ สุ่มต่อครับมาครับได้อะไรครับเสื้อต้องมาแล้วจังหวะนี้อย่าให้ผมเสียเพชรเยอะเลยโอ้โห วัสดุวิจัยนะครับอย่าให้ผมเสียเยอะเลยนะผมเสียเยอะเกินไปแล้วนะครับเดือนนี้นี่หมดเยอะจริงๆนะครับเกลือยิ่งกว่าเกลืออีกนะครับสมราชาจริงๆไปครับรอบนี้ใช้30เหรียญครับผม ปึ๊บ มาสีเขียวเป็นเลขนำโชคโอ้โหชิปเฉพาะนะครับ600อันตอนนี้เนี่ยผมก็เหลือรางวัลอยู่ทั้งหมด16ชิ้นนะครับผมเนี่ยอันไหนที่เราได้รับแล้วนะครับก็จะไม่ได้รับอีกนะครับผมมันจะดีตรงนี้แหละนะฮะ เนี่ยก็คือถ้าเราเหมาตู้เนี่ยเราได้แน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าก็จะเจ็บหนักหน่อยนะเป็นหมื่นเพชรเลยนะฮะ ตอนนี้เหลืออีก16ชิ้นนะเรากดไปเลยครับผมอีก300เพชร ปึ๊บ มาครับขอให้โชคดีแบบไม่ต้องเหมาตู้เถอะ ขอร้องเลยนะครับผมโอ้การ์ดเฉพาะนะครับไปต่อครับอันนี้ใช้500เพชรแล้วนะครับ50ชิ้นนะ กดครับผมปึ๊บ มาฮะ มาฮะอะไรครับรอบนี้โอ้โหตั๋ว refresh ร้านการ์ด โอ้โหเหลือ14ชิ้นนะครับไอ้4อันบนนี่ยังไม่ออกสักอันเลยนะครับที่เราหวังไว้เยอะๆเนี่ย <laughs> โอ้อันล่างนี่ไปจะหมดแล้วนะโอเค อีก500เพชรครับ ไปครับตอนนี้เหลือ 9,000 เพชรแล้วนะครับผม มาฮะจังหวะนี้ออกไหมออกไหม ออกไหมโอ้ยังไม่ออกครับ ไปเรื่อยๆครับ600เพชรครับทีต่อไป มาไหม รอบนี้ต้องได้แล้วแหละ ได้อะไรครับปึ๊บโอ้โหโก 300,000นะครับไหนดูดิเหลือเยอะปะเหลืออีก12ชิ้นนะครับครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วตอนนี้ อีก600เพชรไป ก็ยังโอเคครับยังไม่ถึง 1,000 เพชรก็ยังไม่ถือว่าแพงเท่าไหร่นะฮะ ปึ๊บโอ้โหหีบสุ่มตำรานะฮะเอามาทำไม นี่ครับรอบต่อไป800เพชรแล้วนะครับกดยืนยัน ปึ๊บให้ผมได้เถอะผมจะได้เก็บเพชรไว้สุ่มตั๋วดำบ้างนะฮะ <laughs> เดี๋ยวจะเก็บกันไม่ทันละครับผม ก็เตรียมรอเลยนะครับอาจจะเป็นตัวกระบองก็ได้นะครับผมหรืออาจจะเป็นอาวุธอะตอมิกก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะครับถ้าอาวุธอะตอมิกนี่ผมก็ต้อง เหมาตู้กันสักรอบแหละนะครับผม แต่นี้ผมไม่ได้ปั้นไงก็เอาแค่ 10,000 เพชรพอขำๆนะครับให้ชาวเกลือเนี่ย ได้ลิ้มรสความเกลือกันสักหน่อยนะมาสุ่มให้ดูแล้วใคร ไม่อยากสุ่มหรือใจไม่ถึงเนี่ยผมมาสุ่มให้ดูแล้วนะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องไปสุ่มก็ได้นะมาดู rate ที่ผมสุ่มให้นี่นะฮะไปรับครึ่งทางแล้วนะโอ้ต่อไปใช้ 1,000 เพชรแล้วนะครับผม กดเลยฮะ กับอีก8ชิ้น9ชิ้นสุดท้ายนะฮะ อะไรครับรอบนี้โอ้โหตัวท้าสู้อารีนานะฮะ เหลือ 5,900 เพชรแล้วนะครับใช้ 1,000 เพชรครับตอนนี้ จับเลยครับผม มารอบนี้อะไรออกครับ เสียบนนี้ไม่ออกจริงๆเหรอเนี่ย <laughs> จะไม่ออกจริงๆใช่ไหม โอ้โอเคโอเคไอ้พวกนี้ก็ไปหมดแล้วนะเหลืออันนี้1อันสมุดคัมภีร์นะครับผมนี่แล้วก็4อันบนแล้วก็นี้อีก1อันไปครับ 11,000 เพชรครับกับอีก 3,888 เพชรที่เหลือนะครับผม สุ่มเลยครับ รอดไม่รอดครับรอบนี้รอดไม่รอดครับอันเดียวโอ้โห อยู่ห่างตั้งไกลยังออกอีกนะอันนี้ <laughs> โอ้เหลือ6ชิ้นสุดท้ายเหรอเหลืออะไรอีกอันหนึ่งอ่ะอ๋อนี่การ์ดนะครับผมตั๋วสุ่มแบบธรรมดานะครับ 1,100 เพชร ไปครับ โอ้ยลุ้นครับลุ้น5ชิ้น6ชิ้นเนี่ยมันต้องเป็นของเราสักอันแหละ โอ้โห มีแววได้เหมาตู้ครับรอบนี้ <laughs> ผมจะสุ่มได้อีกแค่2ทีเท่านั้นนะครับกับอีกที่เหลือ5ชิ้นนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้อะไรนะครับผม2ใน5นะครับผมแฮชแท็กเลยนะครับว่าได้หรือไม่ได้นะครับผมแฮชแท็กตอนนี้เลยนะครับอ่ะแล้วกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกับคนละทีนะครับอ่ะมีหลายคนบอกนะว่าพี่มันไม่ค่อยแจ้งเตือนนะครับก็แนะนำนะครับให้กด unsub ไปก่อนแล้วกด sub อีกทีหนึ่งแล้วกดกระดิ่งใหม่นะครับผมบางทีเนี่ยระบบมันรวนๆนะคะอ่ะกดเลยฮะมา ได้ไม่ได้ครับ2ทีสุดท้ายก็อีก5ชิ้นที่เหลือโอ้โห มันก็ยังเอาอันนี้มาให้เนาะ <laughs> ถ้าให้ผมลุ้นเนี่ยรอบสุดท้ายเนี่ยคิดว่าเป็นอะไรรู้ไหมฮะผมคิดว่าเป็นตั๋วสุ่มอันนี้นะครับตั๋วสุ่มดาวเนี่ยตั๋ว supply up ดาวนะครับให้ผมลุ้นเลยเพราะว่าเกมเนี่ยส่วนมากมันจะดูดเงินประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะ กดเลยครับ ปึ๊บ มาฮะจังหวะนี้ได้อะไรได้อะไรโอ้โหชิ้นส่วนสากลปีศาจนะโอเค เดี๋ยวไว้ไปอัพดวงก็ได้โอเคไม่เป็นไรก็จบไปแล้วนะครับผมหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือเศษ28นะฮะกับอีกของที่เหลือ3ชิ้นนะครับผมก็เดี๋ยวถ้าผมเก็บเพชรทันเนี่ยก็อาจจะมาสุ่มตามหลังนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยหมดเนื้อหมดตัวจริงๆนะครับคำว่าเกลือนี่ไม่เคยห่างไกลผมจริงๆนะฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสุ่มตู้คีบนะครับก็มาสุ่มให้ดูแล้วนะว่า rate มันประมาณไหนนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับก็ลองมาสุ่มดูนะฮะสำหรับวันนี้ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ